ตอนที่ หกร้อยแปดสิบ ฝ่ามือยักษ์ได้กดทับลงมาและบดบังฟากฟ้าทั้งหมดเอาไว้ จึงทำให้มิติโดยรอบถูกปิดกั้นเอาไว้ทั้งหมด และทำให้การเคลื่อนไหวของเขาดูช้าลงอย่างมาก เขาได้แต่กัดฟันเอาไว้แน่น พร้อมทั้งกำหมัดขวาเอาไว้ แล้วเหวี่ยงออกไปกระแทกเข้ากับฝ่ามือของชายวัยกลางคนในชุดสีดำที่กำลังฟาดลงมา บุ่ม หมัดและฝ่ามือได้กระแทกเข้าใส่กัน และทำให้แรงระเบิดกระจายตัวออกไปรอบทิศทาง ร่างของหลินเทียนได้ปลิวออกไปไกล พร้อมๆกับมือขวาที่โชกไปด้วยเลือดโดยทันที นี่จึงทำให้เขาได้แต่กัดฟันเอาไว้แน่น เพราะด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ยังไม่สามารถต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าได้ เพราะแม้แต่ด้านความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขา ก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าจะสามารถต้านรับฝ่ามือของมันเอาไว้ได้เลย นี่เกิดจากความต่างชั้นที่มันมากเกินไป ด้วยเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หนึ่งกลับสามารถรับมือกับเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าได้ ชายชุดขาวที่อยู่ข้างๆได้หลีตาของเขาลง พร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจว่า ดูเหมือนว่าผู้ครอบครองข่ายอาคมสังหารนี้จะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเลยนะ ชายชุดดำได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เย็นชาว่า ถึงอย่างไรมันก็อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หนึ่งเท่านั้น ชายวัยกลางคนในชุดสีครามได้พยักหน้าของเขา พร้อมทั้งก้าวเดินออกไปทางหลินเทียน มิติโดยรอบได้คืนตัวกลับมาเป็นปกติ ขณะที่แรงกดดันของผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าทั้งสองคนทำให้หลินเทียนรู้สึกขนหัวลุกเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งความคิดออกไปให้กับพญานาค เพื่อทำให้มันขยายร่างกายออก แล้วพาตัวเขาหนีไปจากที่นี่ หืม นั่นมันพญานาคกันหรือ ชายวัยกลางคนทั้งสองได้แต่ผงะไป ไล่ตามมันไป ชายวัยกลางคนในชุดสีดำได้ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นเยือก พื้นที่โดยรอบเป็นประกายออกมา ก่อนที่ร่างกายของพวกเขาจะเปล่งแสงเจิดจรัสออกมา แล้วพุ่งหายไปในทันที หลินเทียนที่อยู่บนศีรษะของพญานาคยังคงมองออกไปยังภาพที่พุ่งผ่านอากาศอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับเสียงสายลมพายุที่พัดกระแทกหูของเขา เกิดเสียงคำรามของกระบี่ดังก้องอยู่ในหู บุ้ม คลื่นกระบี่ไม่ได้กระแทกเข้าใส่ร่างของเขา แต่มันฟาดฟันลงไปที่ผืนด้านหน้า หลินเทียนได้หันมองกลับไปยังร่างของทั้งสองคน ที่แม้ว่าจะอยู่ห่างออกไป แต่ระยะห่างของพวกมันก็ค่อยๆลดขนาดลงมาอย่างรวดเร็ว หยุด ชายที่อยู่ในชุดสีขาวได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนไม่ได้ตอบกลับไป แต่ความเร็วของพญานาคได้เพิ่มสูงขึ้น จนกลายเป็นเส้นแสงสีดำที่พุ่งผ่านมิติออกไป ดวงตาของชายชุดขาวถึงกับหดเล็กลง พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้เลย ว่าพญานาคตัวนี้มีสายเลือดของมังกรไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของมัน จึงได้มีความสามารถที่สามารถแหวกว่ายอยู่ในอากาศได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับมังกร ความเร็วระดับนี้มันเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ชายวัยกลางคนในชุดสีดำได้พูดออกมา ด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เขาได้ยกมือขึ้น พร้อมทั้งส่งคลื่นกระบี่มากมายพุ่งผ่านมิติออกไป หลินเทียนได้แต่รู้สึกขนหัวลุก เพราะว่าด้วยความเร็วของคลื่นกระบี่นี้แล้ว ไม่มีทางที่เขาจะเบี่ยงหลบออกไปได้ทันแน่ๆ เขาไม่ลังเลเลย ที่จะเรียกเอาเตาพลังวิญญาณออกมา บุ้ม คลื่นกระบี่ได้อัดเข้าใส่เตาพลังวิญญาณ จึงทำให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา มันเป็นเตาพลังวิญญาณที่เขาชิงมาจากนิกายไร้รูป ซึ่งเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในตอนนี้ และทำให้เขาอัดพลังเทวะออกไป เพื่อตั้งรับการโจมตีนี้เอาไว้ อาวุธเต๋าขั้นปลายงั้นหรือ ชายวัยกลางคนในชุดสีครามถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก แม้กระทั่งชายในชุดสีดำที่มักจะดูสุขุม ก็ถึงกับมีสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาโดยทันที ของดีนี่ คุ้มค่าในการมาจริงๆ ชายในชุดสีครามได้แสดงรอยยิ้มออกมา ก่อนจะส่งคลื่นกระบี่มากมาย ออกไปทางหลินเทียนเช่นกัน การประสานพลังของทั้งสองคนทำให้การโจมตีร้ายกาจยิ่งขึ้นไปอีก อาวุธเต๋าขั้นปลายนั้นมันเป็นปัญหาไม่น้อยเลย และยังต้องอาศัยวัตถุดิบระดับสูงมากมาย ซึ่งการหลอมมันขึ้นมานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ดังนั้นแล้วผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าหลายคน จึงไม่มีอาวุธเต๋าเป็นของตัวเอง ไม่เว้นแม้แต่สองคนนี้ แต่เมื่อได้เห็นเตาพลังวิญญาณที่เป็นอาวุธเต๋าขั้นปลายแล้ว มันจะไม่ให้พวกเขาสนใจได้ยังไงกัน ทางสมาคมสนใจเพียงแค่ขายอาคมสังหารอนันตกาลเท่านั้น และก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอย่างอื่น ดังนั้นสมบัติของหลินเทียนก็จะกลายเป็นของพวกเขา จะส่งมาดีๆ หรือว่าจะต้องให้ทรมานเสียก่อน ชายในชุดสีครามได้พูดออกมา เจ้าเองก็น่าจะรู้ดี ด้วยระดับพลังของเจ้าแล้ว ไม่มีทางหนีรอดไปจากน้ำมือของพวกเราได้ เป็นไปได้ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา หลังจากนั้นเขาก็ใช้เตาพลังวิญญาณปกป้องตัวของเขาเอาไว้ พร้อมทั้งพญานาค พร้อมทั้งให้พญานาคเพิ่มความเร็วของตนให้สูงขึ้น และหนีออกไป ไม่รู้จักดีชั่วซะเลย ชายวัยกลางคนในชุดสีครามได้ส่ายศีรษะของเขา เขาได้ยกมือขึ้น พร้อมทั้งส่งคลื่นกระบี่อันเข้มข้น พุ่งผ่านอากาศออกไป ชายวัยกลางคนในชุดสีดำที่อยู่ข้างๆเขาเอง ก็โหดเหี้ยมยิ่งกว่าซะอีก เพราะว่าทุกคลื่นกระบี่ของเขาล้วนแต่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหาร หลินเทียนได้รับมันเอาไว้ด้วยเตาพลังวิญญาณ พร้อมทั้งสังเวยเปลวเพลิง เพื่อเผาผลาญมิติโดยรอบจนพังทลายลง ทว่าด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะมีอาวุธเต๋าขั้นปลายอยู่ในมือ แต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าสองคนได้อยู่แล้ว จึงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันที เขาได้กากเลือดออกมา ระหว่างที่สัมผัสได้ว่าอวัยวะภายในของเขากำลังจะแหลกสลาย ใช้ได้นี่ เพียงแค่เขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หนึ่งก็สามารถใช้อาวุธเต๋าขั้นปลายรับการโจมตีของพวกเราได้หลายครั้ง ชายในชุดสีครามได้พูดออกมา ในระหว่างที่พูด เขาก็ได้เพิ่มพลังการโจมตีของตัวเองออกไปอีกครั้ง จึงทำให้คลื่นกระบี่ปกคลุมออกไปรอบทิศทาง ชายวัยกลางคนในชุดสีดำก็เปิดฉากโจมตีอย่างเต็มกำลัง หลินเทียนได้อัดพลังเข้าไปในเตาพลังวิญญาณอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งขี่พญานาคหนีออกไป ระหว่างนั้นเองมันก็ช่วยส่งพลังโจมตีออกไป เพื่อตั้งรับการโจมตีเหล่านี้เอาไว้เช่นเดียวกัน ประกายแสงเจิดจรัสได้ระเบิดออกไปรอบทิศทางโดยทันที บุ้ม หลังจากนั้นร่างของหลินเทียนและพญานาคก็ได้กระเด็นออกไปไกลในทันที หลินเทียนได้กัดฟันเอาไว้แน่น ระหว่างที่ปากของเขาถูกกลบไปด้วยเลือด บุ้ม พญานาคได้เร่งความเร็วของมันขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะพุ่งผ่านอากาศออกไปด้วยความเร็วเสมือนดั่งสายฟ้า เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าทั้งสองคนนี้ได้ในตอนนี้ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือหนีออกไปจากที่นี่เท่านั้น คิดจะหนีอีกงั้นหรือ ชายวัยกลางคนในชุดสีดำได้พูดออกมาด้วยเสียงที่เย็นชา ชายวัยกลางคนในชุดสีครามก็ยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา พร้อมทั้งพูดออกมาว่า เก็บมันเอาไว้ก่อน เรายังต้องเค้นเอาข่ายอาคมสังหารจากมันอยู่ และจากนั้นพวกเขาพากันกระโจนออกไป โจมตีอย่างไม่ปราณี บุ่มบุ่มบุ่ม ประกายแสงเจิดจรัสได้แผ่ออกไปโดยรอบ ระหว่างที่มิติรอบข้างได้พังทลายลง หลินเทียนและพญานาคต่างก็พยายามหนีออกไปกว่าหกชั่วโมง บุ่ม และก็เป็นอีกครั้งที่คนและสัตว์อสูรถูกกระแทกปลิวออกไปไกล ตอนนี้ร่างกายของหลินเทียนและพญานาคต่างก็ชุ่มไปด้วยเลือด พร้อมๆกับเกล็ดที่หลุดลอกออกไปตามตัวมากมาย เพราะมันได้รับบาดเจ็บสาหัส พวกเขาต่างก็พากันโบกมือ ส่งการโจมตีอันร้ายกาจออกไปทางหลินเทียนและพญานาค หลินเทียนได้ใช้พลังทั้งหมดอัดเข้าใส่เตาพลังวิญญาณ เพื่อรับการโจมตีนี้เอาไว้ อาวุธนี้ไม่ธรรมดาเลย แถมเขาและพญานาคเองก็ไม่ได้อ่อนแอ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมันกลับแข็งแกร่งเกินไป และน่าจะสูงกว่าเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับสามเสียอีก เพราะแม้ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะอัดพลังลงไปในเตาพลังวิญญาณ แต่ก็ยังได้รับบาดเจ็บกลับมา และหากว่าไม่ได้เป็นเพราะพญานาคมีความเร็วเทียบเท่ากับเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าที่ทำให้พวกเขามีระยะห่างจากกันแล้วล่ะก็ พวกเขาคงได้ตกตายไปนานแล้วด้วยซ้ำ บุ่ม คลื่นกระบี่อันรุนแรงได้ฟาดฟันเข้าใส่เตาพลังวิญญาณทำให้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง หลินเทียนได้อาศัยพลังของพญานาคเพื่อใช้เตาพลังวิญญาณ แต่ก็ยังได้รับแรงกระแทกอย่างจังทำให้รู้สึกถึงความหวานที่ลำคอของเขา แถมพญานาคก็ยังได้รับผลกระทบทำให้ความเร็วของมันลดน้อยลง ชายชุดสีครามได้แสดงสีหน้าเย็นชาออกมา ก่อนที่เขาจะส่งคลื่นกระบี่ออกไปอีกครั้ง บุ่มบุ่มบุ่ม เสียงขึ้นกระบี่ได้กระแทกเข้าใส่เตาพลังวิญญาณ มันถูกส่งออกไปอย่างต่อเนื่อง หลินเทียนพยายามอัดพลังลงไปอย่างเต็มกำลัง ด้วยสายตาที่เป็นประกายเย็นเยือก เขาได้ส่งความคิดออกไปหาพญานาค ระหว่างที่ใช้เตาพลังวิญญาณ เพื่อปกป้องร่างกายเอาไว้ ข้าจะต้านพวกมันเอาไว้เอง เจ้าหนีออกไปอีกทางแล้วกัน ชายวัยกลางคนทั้งสองคนนี้แข็งแกร่งเกินไป เพราะอย่างน้อยๆก็น่าจะอยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่สามขึ้นไป ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่เขาและพญานาคจะสามารถรับมือได้ แถมในด้านความเร็วเองก็ยังไม่สามารถทิ้งห่างมันออกไปได้ ซึ่งในกรณีนี้เขาไม่อยากดึงเอาพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และเขาเชื่อว่าหากพญานาคคิดจะหนีออกไปจริงๆแล้วล่ะก็สองคนนั้นจะไม่ไล่ตามไปอย่างแน่ๆ เพราะเป้าหมายของพวกมันก็คือ ตัวเขา พญานาคได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งปฏิเสธในทันที หลินเทียนเองก็รู้ดีว่ามันจะต้องปฏิเสธเขาแน่ๆ แต่มันก็ยังรู้สึกกินใจเขาอยู่ดี เขาได้รวบรวมสติทั้งหมด พร้อมกับพูดออกมาว่า ครั้งนี้เชื่อใจข้าเถอะ เขาได้แต่หันมองกลับไปทางชายวัยกลางคนทั้งสอง ที่กำลังไล่ตามมาด้วยสายตาที่เย็นเยือก ข้ามีวิธีรับมือกับพวกมัน แต่หากว่าเจ้าอยู่ด้วย มันอาจจะทำให้เจ้าได้รับผลกระทบไปด้วย พญานาคได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง เชื่อข้าเถอะ หลินเทียนได้ส่งความคิดออกไป พร้อมทั้งโบกมือ เรียกเอาแหวนมิติออกมาแล้วพูดว่า ภายในนี้มีทักษะเทวะทั้งหมดของสำนักจินหยาง นิกายไร้รูป และราชวงศ์หยาน รวมถึงอาวุธ และสิ่งจำเป็นอื่นๆ รวมถึงคริสตัลวิญญาณประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัน เจ้าไปหาหลุยวูเว่ยที่สำนักจูหัว ส่วนเจ้าเองก็ฝึกตนอยู่ที่นั่นแล้วกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้โบกมือส่งแหวนมิติอีกวงออกมา พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า ภายในนี้มีไข่มุกอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ เม็ด ซึ่งมันก็คือเส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง ยี่สิบ เส้นของราชวงศ์หยาน หลังจากที่เจ้าไปถึงที่สำนักจูหัวแล้ว ก็ให้หลุยวูเว่ยช่วยเหลือเจ้า โดยอาศัยเส้นชีพจรเหล่านี้ มันจะสามารถทำให้เจ้าตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าได้ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน